โอ้ใช่แล้วต้องค่อยๆย่องไปที่ห้องน้ำของแอนอย่างเงียบๆโดยเธอไม่สังเกต เพราะฉันจะแกล้งเธอบ้าง เอาผ้าเช็ดตัวมาแล้วก็สีแดง
Let's go!
ทาให้ทั่วฝ่ามือแบบนี้ และจากนั้น ทิ้งรอยเลือดไว้บนผ้าเช็ดตัวผืนโปรดของเธอเลย
Cool!
โอ้มันต้องทำให้เธอกลัวแน่นอน เยี่ยมมากด้วยสิ เอาคืนที่ก่อน ต่อไปก็ เป็นฝักบัวอาบน้ำ เราต้องคลายเกลียวฝักบัว และจากนั้นก็เทน้ำเชื่อมสีแดงลงไปในสายยาง เพื่อให้แอนคิดว่ามันเป็นเลือดตอนเธออาบน้ำ ฉันนี่อัจฉริยะจริงๆเลย หมุนฝักบัวกลับที่ และจากนั้นออกไปก่อนที่แอนจะเห็น แต่ว่ายังเหลือสบู่อยู่ ต้องทำอะไรสักอย่างกับมันด้วย ฉันจะเขียนคำขู่บนกระจกด้วยสบู่แบบนี้ ในตอนที่แอนอาบน้ำอยู่แล้วเต็มไปด้วยไอน้ำแอนจะได้เห็นคำว่า ฉันเห็นเธอ ฉันคืออัจฉริยะ โอ้เป็นไงล่ะ เจ๋งไปเลย รีบเอาไปกันอย่าบอกใครด้วยนะ เบาๆล่ะ โอ้ได้เวลาอาบน้ำให้สดชื่นกันแล้ว แขวนเสื้อคลุมไว้ตรงนี้ แล้วไปอาบน้ำอุ่นๆกันเลย โอ้รู้สึกดีจัง แม่จ๋า นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ไม่นะ อย่าบอกนะว่ามันเป็นเลือดนะ